สวัสดีครับวัยรุ่นตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Blox Fruits นะครับผมตอนนี้นะครับทางเกมนะครับได้มีการอัปเดต Ghost Event เข้ามานะครับรายละเอียดเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูแบบนี้เลยนะครับจาก Discord กันสดๆไปเลยนะครับผมเนาะอ่ะนี่นะครับผม Ghost Event นะครับคือวันนี้เลยนะครับผมวันที่ 3 เดือน 11 เนาะก็มีการอัปเดตเข้ามาช่วงตอน 6 โมงนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับการอัปเดตเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็คือ 1 นะครับ add new fruit ghost จริงๆ มันไม่ใช่เป็น new fruit นั่นจริงมันเป็นผล ghost ผล revive ของ book อะครับ เป็นผลวิญญาณเนาะที่ rework เข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูกันด้วยในคลิปวิดีโอนี้เนาะแล้วก็เหมือนจะเป็นการ add Halloween event แต่ว่าจริงๆฮาโลวีนมันเลยมาแล้วไม่ใช่เหรอวะทำไมมันฮาโลวีนมันวันที่ 31 ใช่ไหม31 เดือนที่แล้วอะแล้วทำไมเพิ่งมามีกิจกรรมตอนนี้ก็ไม่ทราบนะโอเค ช่างมันรายละเอียดของ Halloween event นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็คือ อย่างนี้นะครับทุก 4-6 นาทีนะครับผมมันจะมีกล่องนะเป็นกล่องเนี่ยเขาเรียกเป็นกล่องมันจะเป็นกล่องดำๆเนาะเกิดตามเกาะตามจุดต่างๆนะผมคือถ้าเราไปเก็บกล่องเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับพวกเนี่ย fragment หรือว่าเป็นกระดูก bone นะครับแล้วก็พวก EXP คูณ 2 หรือว่าเราอาจจะได้ผลไม้ด้วยนะครับอาจจะได้ผลไม้ปีศาจตักจากกล่องด้วยเนาะแล้วก็ทีนี้นะครับ มันจะมีตรงนี้เนาะไอตัวไอเนี่ยโบนัสของไอตัวเนี่ยอะไรวะกระดูกอะครับ bone อะสามารถเอาไปแลกเป็น NPC Dead King อะครับที่อยู่เกาะเรือผีอะเดี๋ยวพี่จะพาไปแล้วกันนะแล้วตรงนี้เขาก็บอกนะครับผมว่ามันสามารถพบได้ที่ทุกทะเลนะ all sea เนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าทุกทะเลในที่ไม่หมายถึงโลก 3 หรือว่าโลก 2 กับโลก 1 อันนี้ใครทดสอบโลก 2 กับโลก 1 แล้วสามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับผมว่าเจอเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะบอกนะครับผมว่าเนี่ยเราสามารถไป random fruit ที่ Dead King ได้นะครับโดยใช้กระดูกนะครับในการ random เนาะแล้วก็จะมีเพิ่มตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นSea Event นะครับก็คือเป็นซากเรือผีนะครับก็คือไอ้ตรงเรือที่เราขับไปหาเลวิทานอ่ะเราอาจจะเจอเป็นซากเรือนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยนะครับเนาะโอเค มาเริ่มที่อันแรกดีกว่านะครับพี่จะรีวิวตรงนี้ก่อนนะครับนี่ตรงนี้ก่อนเลยนะนี่ครับ skill ใหม่ที่ rework เข้ามานะครับตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะเค้กแลนด์นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิว skill นี้ให้ดูก่อนอันดับแรกเลยนะครับมาตอนนี้พี่ก็ฟาร์ม mastery ไว้ที่ 155 นะเพราะมันใช้ mastery 150 นะครับโอเคมา skill แรกทำอะไรได้นะผมมาเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตลากมอนก่อนนะลากมอนก่อนนะ เอ๊ะทำไมไม่มีเสียงอะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนทำไมไม่มีเสียง โอเคมาตอนนี้เสียงออกมาเรียบร้อยแล้วเสียงเอฟเฟกต์มาแล้วโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตลากมอนมาให้ครบนะครับเพื่อจะให้ดู skill นะครับ skill แรกแล้วกันนะครับ skill Z เนาะเนี่ย Shivering Possession เหรออ่านอย่างนี้เปล่าวะ skill นี้นะครับกดค้างได้ไหมกดค้างได้นะครับแล้วก็ปล่อยมันก็จะพุ่งเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็จะพุ่งเป็นประมาณนี้นะครับรู้สึกว่าสามารถกำหนดทิศทางได้นะสามารถกำหนดทิศทางพุ่งขึ้นฟ้าอะไรอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวลองดูจากฟ้าลงมาครับ พุ่งแบบนี้นะครับ เนี่ยพุ่งประมาณนี้เลยนะครับพุ่งประมาณนี้เลยต่อไปนะครับ skill X กันเลยนะ skill X กดค้างได้ไหมกดค้างได้ ไอ้ skill X โคตรเท่นะพี่ยังชอบอะ skill X เท่นะเนาะ skill X เท่ดีนะครับต่อไป skill C เลยนะครับ skill C กดค้าง skill C ไม่สามารถกดค้างได้นะผมเหมือนเป็นการพ่นวิญญาณอะไรสักอย่างนะ skill C นะครับส่วนมา skill Z รีและ skill Z พุ่งแบบนี้นะครับผมเนาะ skill X อีกสักทีหนึ่ง skill X skill X เป็นแบบนี้นะครับโอเค skill C อีกรอบนึง skill C กดค้างไม่ได้นี่นะครับผมเป็นประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะครับ skill V นะครับทำอะไรได้ skill V <laughs> มันจะแยกร่างของเราออกมานะครับแล้วก็ร่างเราเนี่ยจะออกมาช่วยการโจมตีแต่ว่ามันเปราะอ่ะหรือว่า mastery มันน้อยมันก็เลยเปราะหรือเปล่าไม่รู้นะ มันเป็นการแยกร่างของเราออกมานะครับผมเนาะพี่ชอบ skill X ว่ะเนี่ย skill X เท่จัดเลยนะบอกเลย skill C ก็ไม่เท่าไหร่นะ skill X เท่กว่าต่อไป skill F นะครับแน่นอนนะ skill F ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นการบินถือว่า ไม่เลวเลยนะครับเนี่ยนะไม่เลวเลยนะอันนี้กดค้างนะครับอันนี้คือกดค้างเนาะ บินได้นะครับก็ความเร็วก็สู้ผลแสงไม่ได้แต่ว่าอยู่ในระดับที่ดีนะครับอยู่ในระดับที่ดีนะถ้าใครสนใจนะครับผลนี้เนี่ยก็จะมีราคานะครับอยู่ที่ 1,275 Robux อันนี้คือกรณีถาวรนะครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูหน้าตาผลมันเป็นยังไงครับนี่นะครับหน้าตาของผลมันนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนี่นะครับหน้าตาผลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ก็เก็บไว้ตั้งแต่ patch ที่แล้วเยอะแยะไปหมดนะผลนี้คือ ปรับมารู้สึกว่าดีขึ้นเยอะคือ patch ที่แล้วโคตรง่อยอ่ะพี่บอกเลยนะ patch ที่แล้วโคตรง่อยอ่ะ เอาละครับทุกคนพี่ขอเสริมจากผล Ghost นิดนึงนะผมหรือว่าผลรีไวท์เก่าที่เป็นผลบุ๊กนะคืออย่างนี้นะครับเมื่อกี้นะครับเราลืมไปอย่างหนึ่งนะครับคือว่า skill V เว้ยคือแม่งเจ๋งตรงนี้นะครับ skill V อะครับดู อ่ะพอเราแยกร่างมาไม่พอนะครับทุกตัวที่เราแยกร่างมามันใช้ skill ตามเราด้วยนะดู skill X นะ เห็นไหมเห็นไหมร่างแยกมันก็ใช้ด้วยนะครับแล้วถ้าเรากด skill C นะมันก็จะใช้3อันเลยนะดูนะ เดี๋ยวพี่จะกด skill C ใส่ตัวเนี้ย นี่นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่เงี้ยถ้าเราไปอยู่ใกล้ตัวพวก monster เงี้ยครับ skill พวกตัวร่างแยกมันจะรู้มากแล้วมันจะวิ่งไปตีเองนะครับผมเนาะอ่ะเนี่ยนะครับประมาณนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเรากด skill นะ skill Z นะครับดู เห็นปะมันก็บิน <laughs> บินตามทั้ง3ตัวที่นะพี่กด skill F ล่ะ เนี่ย <laughs> โคตรเท่ <laughs> คือเหมือนมีลูกกระจอกอะถ้าไปทำมาร์ท600มันน่าจะอึดขึ้นนะอันนี้มาร์ทแบบว่า100กว่า170มันเลยตัวไม่ได้อึดไง นี่เจ๋งนะนี่เจ๋งนะครับนะ เอา cooldown หมดแล้ว cooldown แป๊บเดียวเองนะอยู่ไม่นานเท่าไหร่อ่ะนี่แล้วกด skill X นี่มันจะใช้ skill พร้อมกันนะครับแล้วก็ skill Z ลุมไปเลยอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ร่างแยกเรามันก็จะใช้ด้วยนะครับโคตรเจ๋งเลยนะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะผมที่พี่ลืมพูดไปในช่วงแรกนะผมเนาะ เรา skill Z ขึ้นฟ้าไปสูงไหม ก็สูงอยู่นะแล้วก็ F แบบนี้ โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่รีวิวประมาณนี้แล้วกันเนาะหลายๆคนเนี่ย คงมีกันอยู่แล้วแหละผลนี้มันหาไม่ยากนะน่าจะมีเก็บกันทุกคนนะครับเนี่ย นี่พี่ชอบนี้สุดละพี่ชอบนี้สุดละ โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเรานะจะไปที่เกาะเรือนะครับเกาะเรือผีนะครับผมพี่จะพาไปดูวิธีแลก NPC นะครับที่มันอยู่เกาะเรือผีนะครับเดี๋ยวตัดไปเจอกันที่เกาะเรือผีเลย โอเคครับวัยรุ่นตอนนี้เนี่ยพี่ก็เดินทางมาถึงเกาะเรือผีกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหรือว่าปราสาทเขาชื่อว่าอะไรพี่ก็จำไม่ได้รอชื่อมันนะพี่มัน UV หมัดมังกร V2 อ่ะตรงเนี้ยที่เรามาหาเคียวกันเนาะโอเคอันนี้พี่จะเสริมจากอีเวนต์เมื่อกี้พี่ลืมพูดนิดนึงนะผมบางทีนะครับตัวของเราเนี่ยอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นโครงกระดูกนะครับว้ามาตีเรานะพวกโครงกระดูกนั้นก็คือจะเกิดมาจากอีเวนต์เนาะถ้าเกิดว่าเราโจมตีพวกมันเนี่ยคือมันค่อนข้างอ่อนแหละก็ถ้าเราฆ่ามันได้เนี่ยก็จะได้เป็นอันนี้นะครับมีโอกาสได้เป็นพวก EXP คูณ2ด้วยคิดว่าเวลาเกิดน่าจะเหมือนกล่องนะ 4-6 นาทีตอนนี้ส่วนตัวพี่ยังไม่เจอกล่องเลยนะครับแล้วก็เราโจมตีมันเนี่ยสมมติมันเป็นโครงกระดูกอะอยู่ๆมันจะว้ามาตีเรานะพี่ยังหา footage ไม่ได้นะพอดีแต่ว่าพี่เข้ามาเล่นเนี่ยพี่เจอไป2รอบเลยนะ แต่พี่ไม่ได้อัดคลิปไว้ไง เนี่ยแบบว่าเราอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะมีเป็นโครงกระดูกสีดำๆนะครับมาโจมตีเราถ้าเราฆ่ามันเราก็จะได้ bone นะครับ bone คืออะไรเดี๋ยวทุกคนงงอีก bone ก็คือที่เราตีพวกนี้แล้วได้ bone อะ เมื่อก่อนนะ bone คืออะไรอะเนี่ย bone ก็คืออันเนี้ยครับเนี่ย bone คืออันเนี้ยนะครับเนี่ยสามารถตีจากพวกนี้ก็ได้นะครับเนี่ยตีจากพวกนี้ก็ได้ อ่ะตีให้ดูเดี๋ยวพี่ตีให้ดู อ่ะอันนี้ไม่ได้เว้ยอันนี้ไม่ได้แต่ว่าไอตัวที่เป็นโครงกระดูกจากอีเวนต์นะที่มันจะว้าประโจมตีเรานะครับมันจะได้ที 6-7 อันเลยนะบางทีก็ได้เป็นคูณ2ครับโอเคตอนนี้พี่จะพูดถึงตัว NPC นะครับ Dead King นะครับที่เราจะมาแลกของนี่นะนี่ไงที่พี่เจอแล้วกล่องที่พี่ว่านะกล่องที่มันจะเกิดทุก 4-6 นาทีนะครับก็คือกล่องแบบนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเก็บกล่องเลยนะครับเนี่ยพี่ก็จะเนี่ยแล้วมันก็จะมีพวกนี้มาโจมตีเราแบบเนี้ยเนี่ย อ๋อมันมาจากกล่องใช่ไหมเนี่ยพวกนี้แหละเนี่ยแหละแล้วได้ bone อย่างเยอะพี่บอกเลย เนี่ยได้ bone อย่างเยอะ โอเคจากนั้นนะครับเรานะครับสามารถมาคุยกับ NPC Dead King นะครับเนี่ยอ่ะตัวนี้นะครับ หัวข้อแรกเนี่ยคือเรามีโอกาสไอ้นี่นะครับเราจะสุ่มเนี่ยตรงเนี้ย Random Surprise เนี่ยครับเราจะสุ่มได้วันหนึ่งอ่ะไม่ใช่วันหนึ่งดิ2ชั่วโมงอ่ะครับเราจะสุ่มได้ทั้งหมด20ครั้งนะครับ2ชั่วโมงเนาะ2ชั่วโมง20ครั้งอันนี้พี่สุ่มไปแล้ว2ครั้งนะเดี๋ยวพี่กดให้ดูนะครับมันใช้กระดูกเนี่ยมันใช้กระดูก50นะครับอ่ะกด buy นะครับอ่ะอันนี้มันก็จะบอกว่าพี่ได้ EXP คูณ2นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะกดไม่ให้หมดเลย อ่ะ นี่พี่ได้อะไรอ่ะได้เป็น fragment นะครับ แล้วก็อีก2หัวข้อก็คือ stat refund ตรงนี้คนก็จะรู้แล้ว stat refund เนี่ยอยู่ที่150 bone นะ stat refund ก็คือตรงนี้นะครับรีค่าพวกนี้นะอันนี้ดีมากๆนะอันนี้ดีมากๆมันสะสมได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าสะสมได้ปะวะคือพี่กูกดปุ๊บแล้วมันรีเลยอ่ะ เดี๋ยวทดสอบให้ดูเลยดีกว่านะมาทดสอบให้ดูเลยว่ามัน stack ได้ไหมตอนนี้พี่มีอยู่1นะครับพี่จะกดไปนะครับ มันรีเลยนะครับทุกคนกดแล้วมันรีเลยนะ stat นะครับต่อไปนะเผ่าเนี่ยต่อไปเผ่าพี่ไม่ใช้ดีกว่านะอันนี้คือรีเผ่านะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ 3,000 ใช่ปะอันนี้มันใช้300กระดูกนะปกติเรารีเผ่าจะใช้ 3,000 เงินม่วงเนาะตรงนี้ก็คือดีมากๆนะครับพี่ไม่กดนะครับตรงนี้พี่ไม่กดเดี๋ยวพี่ขอสุ่มตรงนี้ให้หมดเลยดีกว่าเนี่ยกระดูกพี่มีเนี่ยสุ่มนี้ไม่ให้หมดเลยได้เงินอันนี้ได้เงินนะครับ สุ่มให้หมดเลย อันนี้ได้เงินอีกแล้วได้เงินนี่ถือว่าเกลือนะครับถ้าได้เงินนะถือว่าเกลือ สิ่งที่เราอยากได้นะครับคือ อะไรอะ Legendary Item Legendary Item อะไรวะ คืออะไรวะพี่ได้อะไรวะ <laughs> ทุกคนพี่ได้อะไรอะ <laughs> หือ Legendary Item ไหนอะ ไหนวะดูไม่ทันว่ะช่างมันก่อนครับช่างมันก่อนนะดูไม่ทันนะเมื่อกี้ได้อะไรก็ไม่รู้ Legendary Item อ่ะกดตรงนี้ไป หรือว่าได้เป็นผลแล้วมันซ้ำวะปกติถ้าได้อะไรมันต้องขึ้นเลขหนึ่งตรงนี้เดี๋ยววะอันนี้ได้ fragment นะครับ อันนี้ได้อะไรอะ roll random fruit ยูโร random fruit พี่ได้ตั๋ว random fruit เหรอ หรือว่ายังไงวะพี่ได้ roll random fruit คืออะไรอะ พี่ได้อะไรครับเนี่ย roll random fruit อ๋อนี่ไงนี่ไงพี่ได้ผล rocket โถลืมดูไปได้ไงนี่นะผมมันจะมีโอกาสได้ผลแบบนี้นะแล้วก็อยู่ที่ดวงของเราแล้วว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับเก็บได้ไหมเนี่ยช่องพี่น่าจะเต็มนะเดี๋ยวขออนุญาตทิ้งไว้อ๋อแล้วพี่ก็ได้อันนี้นะครับ Legendary ก็คือลูกไฟที่เอาไว้เสกไอ้นี่นะครับลูกไฟตรงนี้นะครับเอามาใส่ตรงนี้ เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับ แหมตรงนี้พี่ไม่พูดถึงได้ไหมเนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้แล้วไหมลูกไฟเนี่ยนะครับเอามาใส่ตรงนี้นะครับแล้วบอสจะเกิดนะครับเนาะบอสที่เราไปตีเนี่ยมันก็จะได้เป็นเคียวนะครับมีโอกาสได้เคียวตัวนี้นะ แต่ว่าแหมไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาสักหน่อยป่ะเผื่อคนไม่รู้มาใส่ลูกไฟตรงนี้ไปนะครับปึ้ง บอสจะเกิดนะครับผม Soul Reaper นะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วแต่คลิปอาจจะยาวหน่อยนะทุกคน เฮ้ยทำไม ทุกคนอ๋อเลือดพี่ bug ไม่ได้ bug นี่หว่า พี่ไม่ได้อัพ stat ไอ้บ้าเอ้ย บอสมันจะอยู่ตรงนี้นะผมเลือดบอสอยู่ที่โอ้เดี๋ยวนี้ทำเลือดบอสดีนะครับขึ้นมาตรงนี้นะครับเลือดบอสเอ้ยบอสมันจะอยู่ตรงนี้ แหมเผื่อใครไม่รู้เอาซะหน่อยแล้วกันนะครับ บอสคือตัวนี้นะครับถ้าตีก็จะได้เคียวนะครับตีไหวปะวะ ใช้ skill ให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันพี่คงไม่ตีอ่ะ เดี๋ยวใช้ skill ให้ดู นี่แล้วก็แยกล่างมาตีมันดิแยกล่างไปลูกน้องจากการ ลูกน้องกูตายอย่างเร็วเลย ถ้าตีรู้สึกจะได้เงินม่วงปะวะ เฮ้ยน่าจะเหนื่อยนะครับแต่จริงพี่ใช้ผลพระตีแป๊บเดียวนะแต่พี่ขี้เกียจตีว่ะพี่ไปดีกว่า โอเคต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงกิจกรรมที่เพิ่มในทะเลนะครับเป็นสุดช่วงสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้แล้วครับกิจกรรมที่เพิ่มในทะเลก็คือ Hunter Ship ก็คือมันจะเป็นเหมือนซากเรือนะครับซากเรือที่เราจะเจอในทะเลนะเดี๋ยวพี่จะพาไปหาดีกว่านะพี่ก็ยังไม่เคยเจอนะครับเดี๋ยวเราไปหาซากเรือในทะเลกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราตัดไปเจอกันที่เกาะทิกิเอาโพสนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะทิกกี้นะครับผมพี่ใช้ผลประตูวาร์ปมาเนาะให้เราไปด้านหลังเหมือนเดิมนะ เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังตรงนี้เหมือนเดิม กิจกรรมทะเลที่ว่าจะเจอเรือผีซากเรืออะไรสักอย่างเลยแหละครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าหน้าตาของกิจกรรมนี้จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวขอเอาเรือเป็น 2,500 ไปแล้วกันนะ เรือที่เลือดเยอะๆหน่อยนะครับ โอเคไปนะครับ เดี๋ยวดูไปดูว่าเราจะเจอช่วงระยะที่ประมาณเท่าไหร่นะกันเนาะ ก็คือมันจะเป็นเหมือนเป็นเกาะหรือเป็นซากเรือผีโผล่มานะพี่คิดว่านะครับ ทุกคนตอนนี้พี่ขับมาถึงระยะที่ 4,000 แล้วนะครับผมเนี่ย พี่ยังไม่เจอซากเรือเลยว่ะแต่โดนฉลามโจมตีอีกแล้ว <laughs> ช่วยพี่ด้วย เอาเป็นว่าคลิปนี้นะผมพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะใครนะครับผมที่เคยเจอแบบว่าซากเรือแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันได้นะครับผมเนาะว่าหน้าตาของเกาะเนี่ยมันเป็นยังไงจริงๆเนี่ยพี่ก็เคยเห็นแล้วแหละในคลิปวิดีโอของ Blox Fruits ของเกม Roblox นะครับ แต่ทีนี้ว่าพี่อยากมาหาเองมันหาไม่เจอว่ะทำไมมันเกิดยากจังเลย นี่ก็ขับมาทะเลเลเวล6แล้วนะยังหาไม่เจอเลยอ่ะ ฉลามนี่แม่งก็ไม่ไปเว้ย กูละปวดหัวกับมึงจริงๆตายจนได้แม่งเอ้ย โอเคเนาะวัยรุ่นนะครับผมเนาะคลิปนี้นะพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมนะใครที่เคยเจอแล้วก็คอมเมนต์กันหน่อยนะผมว่ามันเฮ้ยพี่มันหายากเหรอหรือไงมัน raid เหมือนก่อรับหรือไงวะทำไมมันไม่เจอซากเรือสักทีนะมันจะเป็นเหมือนซากเรือที่หักอ่ะแต่ว่าพี่ไม่รู้ว่าคืนในนั้นมันมีอะไรมั่งน่าจะมีอะไร drop หรือเปล่านะพี่ไม่รู้ว่ะ ยังไม่เจอนะครับโอเคเนาะคลิปนี้เนี่ยก็ไปก่อนดีกว่านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย